ในปัจจุบันมันสำปะหลังเป็นพืชชนิดต้นๆในภาคอีสานที่นิยมปลูกกันมาก มีมากมายหลายสายพันธุ์ เช่น พันธุ์นาคขาว พันธุ์เกล็ดมังกรจัมโบ้ พันธุ์เกษตรศาสตร์ และอื่นๆอีกมากมาย ความเด่นของมันสำปะหลังพันธุ์นาคขาว เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ทางภาคอีสานของประเทศไทยเรานิยมปลูกกันมาก ด้วยความเด่นของมันสำปะหลังพันธุ์นี้ที่มีความใหญ่เป็นพิเศษ แล้วถ้าได้รับการดูแล และให้อาหารที่ถูกต้องก็จะได้แป้งตามความต้องการของโรงงาน อีกทั้งมันนาคขาวยังสามารถเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีกด้วย
ครับและในเทปนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไป ทำความรู้จักกับพ่อสุนทรเจ้าของแปลงมันสำปะหลังพันธุ์นาคขาวครับ สวัสดีครับพ่อสุนทรครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับขณะนี้ผมอยู่กับคุณพ่อสุนทรนะครับซึ่งเป็น เจ้าของไร่มันสำปะหลังแปลงนี้ครับ คุณพ่อสุนทรแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าคุณพ่อชื่ออะไรนะครับแล้วก็ไปมายังไงกับแปลงมันสำปะหลังแปลงนี้
ครับผมพอสุนทรเวชชัยครับอยู่จากกันตำบลบดุงอำเภอบดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับ
พื้นที่อยู่หน้าห้องครับ
อืม คุณพ่อคือเป็นคนพื้นเพ
ครับ
ของอำเภอบ้านดุงเลย
ครับผม
ครับแล้วก็ทำอาชีพ
ปลูก
ปลูกมันสำปะหลัง
ครับผม
อืมทำมากี่ปี
หกปีแล้วครับ
หกปีแล้วครับมันสำปะหลังที่เราทำนี่คือคุณพ่อเป็นคนเลือกสายพันธุ์มาเอง
ครับ ครับผม
ครับเราปลูกพันธุ์อะไร
พันหน้าเขาครับ
พันธุ์หน้าขาวนะครับ
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้มันกี่ไร่ครับคุณพ่อ
ยี่สิบไร่ครับแต่ว่าอยู่พื้นที่ไม่ห่างไกลกันนะ
ครับก็มันจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมเชื่อมกันเอ่อจริงๆของพ่อเนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันมี
พื้นที่
มันสำปะหลังหลายสายพันธุ์
ครับ
ครับ
ครับผม
มีสายพันธุ์ไหนบ้างที่อยู่ในพื้นที่เรา
มีพันนาเขาแล้วก็พิรุ่นหนึ่งพิรุ่นสองแล้วก็เกตเกตมังกรจัมโบ้แล้วก็เกษตรศาสตร์เกตสองครับ
ครับคือจริงๆมันมีหลายสายพันธุ์
ครับ
ครับมันมีพันธุ์อะไรบ้างมันสำปะหลังที่คุณพ่อเคยสัมผัสมาในอาชีพ ทำไร่มันสำปะหลัง
ก็มีหน้าเขาครับที่ให้ผลผลิตสูงครับ
อืม
หัวให้หัวเหย้า
ครับ
หัวเหย้าแล้วก็น้ำหนักดีครับ
ก็คือที่หลายๆสายพันธุ์ที่เราพูดถึงก่อนหน้าที่คุณพ่อพูดถึงเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพวกเกษตรศาสตร์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ครับแต่คุณพ่อมาเลือกตัว พันธุ์นาคขาวเพราะว่าผลผลิตมันสูง
ครับ
ครับเปอร์เซ็นต์แป้งดีไหม
ดีครับ
เป็นพันธุ์ที่สายพันธุ์ดีแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งดี
เปอร์เซ็นต์แพงดีครับ
หัวยาวด้วย
ครับ
ครับทีนี้ในส่วนของการปลูกพันธุ์นาคขาวเนี่ยคุณพ่อปลูกมากี่ปี
สามปีครับ ที่ที่เลือกสายพันธุ์นาคขาวขึ้นมานี่ครับ
สามปีแล้ว อืมเรายึดอาชีพนี้มาหกปี
ครับ
นะครับแต่ว่าเราใช้พันธุ์นาคขาวนี่มาสามปีแล้วครับก็ด้วยเหตุผลที่คุณพ่อสุนทรบอกว่า สายพันธุ์นี้ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า
ครับ
นะครับ ครับสำหรับ พันธุ์มันนาคขาวใช่ไหมครับที่คุณพ่อสุนทร
ครับผม
เป็นคนเลือกสายพันธุ์มาปลูกครับ มีวิธีการปลูกยังไงครับเรื่องของการปลูกมันนาคขาวที่หลายๆคนพี่น้องเกษตรกรหลายคนทางบ้านนะครับอาจจะสนใจในเรื่องของสายพันธุ์หรือว่าเรื่องของวิธีการปลูกแต่ว่ายังไม่มีพื้นฐานเลย มันพันธุ์นี้เนี่ยเห็นบอกว่า หัวยาวด้วย
ยาวครับ
ยาวแล้วก็ใหญ่ด้วย
ครับ
ครับอยากจะให้คุณพ่อสุนทรเนี่ยอธิบายวิธีการเตรียมดินนะครับวิธีการปลูกว่าเรามีเทคนิค แล้วก็วิธีการ เตรียมแปลงยังไงนะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรทางบ้านนะครับได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพราะว่ารายการเราเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรได้มีความรู้คู่กับเราไปด้วยครับ
ครับ ครับผม
อ่ะคุณพ่อเล่านิดนึง
ความตัดยาวตัดสั้นคือยี่สิบเส้นนี่คือ หน้าฝนที่เขาช่วงหน้าฝนฤดูหน้าฝนครับ
ครับ ครับ
แต่ว่า ปกติเขาให้ตัดอยู่สามสิบเส้นครับ
อืมครับ
สามสิบเส้นแต่ว่าฤดู ต้นฝน
ครับ
อาศัย อาศัยที่ว่า หน้าฝนที่เขาแล้วครับ
ครับ
หน้าฝนที่เขาแล้วคือว่าไม่ต้องตัดเง่านะ
ครับผม
ครับ
อ่าทีนี้เรื่องของการเตรียมแปลงล่ะพ่อเราเตรียมแปลงยังไงเรา นี่กว่าก่อนจะขึ้นแปลงได้เนี่ยนะครับคุณพ่อใช้รถไถนะครับเข้ามาทำความสะอาดแปลงก่อนนะครับการขึ้นแปลงยังไงขนาดแปลงกว้างเท่าไหร่คุณพ่อเล่าให้ฟังนิด
ครับครับผม ความกว้างของแปลงเนี่ยคือ ระยะระยะล่องไหม
ครับ
ครับอยู่เมตรเจ็ดสิบเซนเจ็ดเจ็ดสิบเซนครับ
ครับ ครับ
แต่ระยะห่าง คือเมตรยี่สิบเซนครับ
อืมครับก็คือ อ่า แปลงกว้างครับแล้วก็คุณพ่อก็
ครับ
ขึ้นแปลงเลยนะครับก็วัดให้ได้ระยะแล้วก็ขึ้นแปลงเลยครับแล้วยังไงต่อครับคุณพ่อ
ครับครับ แล้วก็เสียบท่อนพันธุ์
ครับ ปักยังไงแนวตรงหรือแนวนอนนะฮะ
ตรงครับตรง
ปักแนวตรงทำไมถึงปักแนวตรงอ่ะ
นี่เนี่ย เพราะว่าหัวมันจะเยอะ
หัวจะเยอะกว่า
ครับ
ครับเป็นการลงหัวที่สมบูรณ์กว่าเนาะ
สบุน
ครับหลังจากที่เราปักท่อนพันธุ์เสร็จปุ๊บกี่วันมันถึงงอก
อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งก็เริ่มงอกแล้ว
เริ่มเริ่มงอกเริ่มมีนอขึ้นมาครับที่
เพราะเราไปปลูกช่วงต้นฝน
ครับ
อืมก็มันจะงอกเร็วหน่อยครับ พอมีใบจริงปุ๊บเนี่ย ปกติแล้วพืชนี้หลังจากที่เจริญเติบโตมาต้องมีปัญหานะครับ
มีมีครับ
มีอุปสรรคอะไรบ้างกับมันสำปะหลังของเราที่ปลูกไปแล้วหลังจากงอก
ก็มีปัญหาอยู่หลายอย่างอยู่ครับแต่ว่าเขาดูแลมันเบิ่งให้มันดีแต่ว่า
ก็ใส่ใจหน่อย
ครับใส่ใจจังหน่อย
ครับ อืม มีเทคนิคพิเศษไหมในเรื่องของการดูแล
เพราะว่าเขาเสียตอนพันมันดีกว่าดิ
อ๋อก็คือเรามีเทคนิคของเราอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของการดูแล
ครับ ครับ
พ่อดูแลดีไหม
ครับดูแลทุกมื้อเลยครับ
เข้าแปลงทุกวันเลย
เขาแบ่งทุกวันเลย
ครับต้นพันธุ์นะครับหลังจากที่เราไป ซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยมาปลูกครับ วันนั้นกับวันนี้ของเรากับของเขาอันไหนที่สวยกว่ากัน ในเรื่องของ ต้นพันธุ์
ของเขาเหงากว่าครับ
ของเราสวยกว่าเหรอ
กับสวยกว่า
ยาวกว่า
เหงากว่า
อืมพ่อว่าคุณพ่อดูแลดี
ครับผม
อืมช่วงแรกที่ซื้อเข้ามานี่ต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้ไม่สูงขนาดนี้เหรอ
เม็ดเม็ดยี่สิบ
ต้นนึงเนี่ยมันตัดได้กี่ท่อนพ่อยี่สิบเซนของพ่อเนี่ย
ประมาณเจ็ดท่อนครับ
อยากให้พ่อสุนทรพูดถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนของเราหลังจากที่เราพยายามลดในเรื่องของต้นทุนการผลิตลงครับเรื่องของการลดการใช้ ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ลงมานะครับแล้วก็เป็นการเติมเต็มในเรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินเข้ามาด้วยแล้วก็ใช้น้อยนะครับ
ครับใช้น้อยแต่ว่าลดลดได้เยอะเลยครับ
ลดได้เยอะเลยเพราะฉะนั้นคือในส่วนของคุณพ่อเองผมอยากจะถามว่าหลังจากที่ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานครับผลผลิตในแปลงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ลดลงหรือเพิ่มขึ้นหรือว่าได้เท่าเดิม
ดีขึ้นครับดีขึ้นแล้วก็ผลผลิตก็ดีดีขึ้นก็ใส่เฮาใส่ปุ๋ยเคมีนี่เพราะว่าต้นทุนเฮามันหลาย
อืมก็คือเรื่องของการใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์
ครับ แต่ว่าเฮาใส่อินทรีย์นี่มันก็ดีขึ้น
อืม
เฮาใส่เคมีน้อยเดียวครับ
ครับ
น้อยเดียวแล้วก็ ก็บ่ได้ยาก
อืมครับ ก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยุ่งยากอะไรแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือหนึ่งก็คือ
ครับ
อ่าสภาพต้นก็ยังสมบูรณ์อยู่เหมือนเดิม
สมบูรณ์ครับ
ครับแล้วก็ผลผลิต มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ครับทีนี้อยากจะรู้ เรื่องของเทคนิคของคุณพ่อแล้วล่ะว่ามีเทคนิคอะไรในเรื่องของการดูแลมันสำปะหลังพันหน้าขาวแปลงนี้ให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เห็นบอกว่าผลผลิตดีด้วยนะครับ วันนี้ เรามีเรื่องของมันที่พร้อมจะขุด ให้ดูด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผมพร้อมพร้อมที่ให้เบิ้ง
ชักอยากไปดูแล้วครับว่าเทคนิคของพ่อสุนทรเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันครับว่าเทคนิคในการดูแลมันสำปะหลังพันหน้าขาวของพ่อสุนทรเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวพบกันครับ
ครับ
นี่เป็นเทคนิคที่พ่อบอกว่าใช้มาตลอดใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ประมาณกี่กิโลพ่อ
ประมาณยี่สิบหกโลครับ